Five, four, three, two, one, go.
ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เอ่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการใน วันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้อ่า ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ของผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมชื่อธีรพันธ์ นสกุลชื่อเล่นชื่อป๊อปนะปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์ นสกุล Channel เมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพเนื่องในงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณพระราชจินดานายกคำอ้ายสิริธรรมโมเอ่ออดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปาง เอ่ออดีตเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาวเหนือพระอารามหลวงตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เอ่อณเมรุชั่วคราววัดพระเจดีย์ซาวหลังพระอารามหลวงตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกิจกรรมเรื่องกิจกรรมตามวันและก็เวลาดังกล่าวแล้ว ได้ปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสมบูรณ์อาชีพไปได้ด้วยดีนะ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปก็ผมต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องดีและบัตรสกุล Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผมธีรพันธ์สกุลสวัสดีครับเจอกันใหม่
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมา กตเม ธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวัจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธพารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเทโกโหติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอะเยปิอาทิปติจะสมุปปนาอรูปิโน อิเมธามากุศล ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตัสสะกตโมรูปขันโทยังกิจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจาตังวาภหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญญูหิตวาอภิสันทิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโห สังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตัง สังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุมปธรรมโมอกุมปธรรมโมปริหา อปริหานธรรมโมเจตนาภาโคอนุรักขนาภาโคปุถุชโนโคตระโคพยุประโตอภยุประโตภะภาคมโนอัภภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปัสสโกภเลทิโตอะระหะอะระหะกายปฏิปันโน ปุพโล อุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนาติอามา กายโยสัจจิกาโทปรมาโทกโตโสปุพโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนาตินะเหวังวะตาเพอาจานาหินิขหังหันติปุพโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวะตะเรวะตัมเพโยสัจจิกาโทปรมาโทกโตโสปุพโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะปนะกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเส กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ขณะนี้พระสงฆ์ได้สวดพระอภิธรรมจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้า ไตรบังสุกุลพร้อมแล้วนะครับก็จะขอเรียนเชิญในชุดที่หนึ่งครับ ท่านอาจารย์มานพประโลมลำ เรียนเชิญทอดผ้า ในไตรที่หนึ่ง ไตรที่สองเรียนเชิญท่านทนายสกลเดช ประมวลผล เดชประมวลผลนะฮะ ไตรที่สามเรียนเชิญคุณวินชัยแววสว่างวงศ์และไตรที่สี่เรียนเชิญท่านอาจารย์กิติพัฒน์ ณ จันตาครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติชุดที่หนึ่งกลับนั่งที่เดิมได้เลยครับ ต่อไปเรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สองอีกสี่ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ ไตรที่หนึ่ง เรียนเชิญนาวาอากาศเอกณเรศเครือเพชร ไตรที่สองเรียนเชิญอาจารย์สุทินเครือเพชร ไตรที่สามเรียนเชิญท่านอาจารย์หนานสุพรรณตายสืบมัคคณายกวัดนาป้อเหนือและไตรที่สี่คุณวันธนาอินทรปัญญา สี่ท่านเรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ ทั้งสองชุดนะที่ได้เป็นตัวแทนทอดผ้าไตรบังสุกุลมาณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกัณฑ์เทศน์กัณฑ์สวดของแต่ละคณะ ดังต่อไปนี้ คณะที่หนึ่ง คณะของวัดป่าฝาง พร้อมด้วยคุณสมพรคุณสุรินทร์คุณนิติคุณลลิต เด็กชายปรินเด็กหญิงพลอยโอสถานุเคราะห์ โดยท่าน ดรพระอธิการพิษณุพลสุวรรณรูโปได้เข้าถวายครับ ครับตั้งแต่ถวายบูชา กันพระพุทธ บูชาพระพุทธ กันเทศและกับกันสวดนะครับ